ครับก็สวัสดีนะฮะ วันนี้เดี๋ยวผม จะมาอัปเดตนะครับ การ rebalance ในตลาดคริปโตให้ฟังนะครับก่อนอื่น ชี้แจงตรงนี้ก่อนว่านี่ไม่ใช่การแนะนำการลงทุนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนโปรดศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ มาดูว่าตลาดลงอย่างนี้นะครับ rebalance เป็นอย่างไร มาที่ Fiat และ Spot แล้วก็ไปที่วิเคราะห์ P&L นะครับ <coughs> ผมใช้พอร์ตนี้ตั้งแต่วันที่ 12 นะครับเดือนมีนาจนถึงวันนี้นะครับ ผ่านมาก็ประมาณ 2 เดือนกว่าแล้วนะครับ ทีนี้เห็นได้ว่าตรงนี้นะครับจะเป็นการบ่งบอกถึงการ rebalance กับการถือครองเฉยๆนะครับ ราคาก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะครับเรื่องปกติเรามาดูช่วงท้ายเลยนะครับ นะเมื่อวานนะครับเพราะว่า P&L เนี่ยมันจะวิเคราะห์แค่ของเมื่อวานเอาไว้วันนี้จะยังไม่วิเคราะห์เอาไว้ให้นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นวันนั้นจนถึงเมื่อวานวันที่ 30เนี่ยการ rebalance เนี่ยจะมีกำไรอยู่ 1.24% แต่คนที่ถือ Bitcoin เอาไว้ในมือเฉยๆเนี่ยนะครับยังติดดอยอยู่นะยังลบอยู่ 38% นั่นหมายความว่ามี100เนี่ย หายไปแล้ว38 บาทนะครับ เราให้ราคากลับมาอย่างเดียวเท่านั้นถึงจะได้ต้นทุนคืนแล้วก็กำไรขึ้นมานะครับแต่ rebalance เนี่ยในขณะที่ตลาดยังเป็นขาลงลึกขนาดนี้คนอื่นติดดอยแต่ rebalance ยังเหลือกำไรอยู่ 1.2% นี่คือผลว่าทำไมผมถึงทำ rebalance นะครับ rebalance ก็จะทำอย่างนี้ฮะแบ่งสัดส่วนของพอร์ตให้มีขนาดเท่าๆกันอย่างเช่นผมจับคู่ BNB คู่กับเค้กเนี่ยก็จะแบ่งเป็น19 19อันนี้ก็15 15แล้วก็15กับ14นะครับเดี๋ยวถ้ามันห่างกันเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะเกิดการ rebalance ปึ้งละนะครับ ก็ให้พอร์ตมีความสมดุลกันนะครับ ทีนี้ <coughs> มาดูตรงนี้นะครับ วันที่ผมเข้ามาเนี่ยผมใช้เงินทุนเนี่ยอยู่ที่12949นะครับดอลลาร์นะ แล้วก็ผ่านมาจนถึงวันนี้นะครับผมเหลืออยู่13417เคยได้สูงสุดนะครับอยู่ที่ ไหนอ่ะอันนี้ปะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 20,000 กว่าแล้วกันโดยประมาณนะครับ นะแล้วตอนนี้ราคามันตกทีนี้มันจะมีคำถามเกิดขึ้นว่า แล้วอย่างเงี้ยเราเสียดายไหมเราขาดทุนหรือเปล่าจริงๆผมรู้สึกว่าผมไม่เสียดายเลยนะครับผมรู้สึกโอเคด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นแบบเมื่อก่อนผมถือ Bitcoin อย่างเดียวนะครับผมถือ Bitcoin ถือ XRP ถือ DOGS อย่างเดียวเนี่ยผมก็หน้ามืดพอแรงแล้วนะครับลุ้นอย่างเดียวให้ราคาเหวี่ยงกลับขึ้นมาแต่ rebalance เนี่ย ข้อดีคือไม่จำเป็นเลยไม่จำเป็นต้องกลับมาที่เดิมผมก็สามารถมี profit หรือมีกำไรได้นะครับและอีกอย่างนะครับสิ่งที่ดีกว่านั้นคือผมได้เหรียญเพิ่มขึ้นด้วยนะครับก็คือได้จำนวนเหรียญที่เป็นเหรียญต่างๆเป็นคริปโตต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับทีนี้ผมเก็บภาพเอาไว้ตั้งแต่วันที่21นะครับ21ที่ผ่านมาตอนนี้วันนี้วันที่31นะครับก็ผ่านมา10วันละมาเทียบดูว่าเหรียญผมเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเข้ามาตรงนี้ก่อน ฟึบ ผมมีภาพอยู่เดี๋ยวผมไปหาภาพให้สักครู่นะครับ โอเค อันนี้คือจำนวนเหรียญปัจจุบันคือฝั่งซ้ายนะครับฝั่งขวาคือแคปไว้วันที่21นะครับ ในวันนั้นเนี่ยผมมี BNB อยู่ 8.02 นะครับณวันนี้ผมมี BNB อยู่ 7.9 นะครับหมายความว่า ผมมี BNB น้อยลงนะครับแต่ผมเอา BNB ไปคู่กับเค้กผมจึงเอา BNB ที่ มีเนี่ยไปช้อนซื้อเค้กเพราะว่าราคา BNB มันขึ้นเค้กมันตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้เค้กเพิ่มขึ้นจากเดิมเค้กมีแค่159ตอนนี้เป็น161นะครับ นะ แล้วก็ USDT วันนั้นมีอยู่2135นะครับ วันนี้มี2135วันนั้นมีอยู่1978นะครับเห็นได้ว่า USDT เพิ่มขึ้นเพราะว่า USDT จับคู่กับ Uni เดาง่ายๆเลยว่า Uni เนี่ยราคาขึ้นนะครับเราเลยขาย Uni ออกแล้วเอาเงินที่ได้ไปใส่ USDT นั่นเองนะครับเห็นไหมฮะจากเดิมมี86ตอนนี้เหลือ83แล้วก็คู่สุดท้ายที่ผมจับคู่ pair กันก็คือซูชิกับ BUSD นะครับ วันนั้น BUSD มี2149ณวันนี้มีอยู่2006นะครับซูชินะครับจาก161ตอนนี้มี182นั่นเองเห็นไหมฮะ เวลาราคาอันนึงมันตกนะครับเราก็จะเอาอีกอันนึงไปช้อนซื้อเพิ่มเห็นไหมฮะ แล้วถ้าราคามันขึ้นนะครับแล้วก็เอามาขายออกเอาเงินที่ได้มาใส่อีกฝั่งหนึ่งเหมือนเดิมนะครับแล้วมันจะเกิด ส่วนต่างออกมานะครับทีนี้อาจจะงงว่าส่วนต่างมันเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะนะครับจริงๆผมมีคลิปอธิบายใน Excel ให้ดูแล้วนะครับ ว่ามีวิธีการหลักการ rebalance อย่างไรนะครับถ้าใครยังสงสัยก็ให้กลับไปดูคลิปก่อนหน้านะครับว่าหลักการ rebalance ที่ผมเสนอไปเนี่ยผมทำแบบไหนนะครับ <coughs> โอเคทีนี้แต่ที่ผมใช้เนี่ยผมใช้เป็นบอทในการที่จะ rebalance นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูการทำงานก็ได้นะครับว่าเป็นยังไง ตรงนี้นะครับ ดูวิธีการง่ายๆนะครับ อันนี้คือคู่ที่ผมใช้ rebalance ก็คือ UNI ก็คือ Uni กับ USDT Start ก็คือวันที่ 25 อันนี้ต้องบอกก่อนว่า Binance ปรับปรุงนะครับวันที่ 25 ทำให้ต้องมีการเชื่อมบอทใหม่นะครับหรือว่า run ใหม่ นะครับแต่ถ้าย้อนกลับไปข้างบนเนี่ยก็จะ run ตั้งแต่ 12 มีนาเป็นต้นมานะครับก็เริ่มเคสมาตั้งแต่ 25/4 นะครับ หมายความว่าระยะเวลาเนี่ยมันก็แค่ประมาณเดือนเดียวเองนะครับแต่ถ้าลึกกว่านี้อาจจะได้เห็นตัวเลขชัดกว่านี้นะครับ เริ่มต้นผมใช้ 4538 ดอลลาร์นะครับตอนนั้น UNI ราคา 32 ดอลลาร์ต่อ UNI นะครับ ผมจึงได้ UNI มา 70 UNI แล้วก็เอาเงินอีกกองหนึ่งไปใส่ USDT อีก 2,200 นะครับเนี่ยหมายความว่าไอ้2ตัวเนี้ยมูลค่าเท่ากันแล้วนะครับ Last Trading คือช่วงที่ผ่านมานะครับก็คือตอนนี้ยอด balance ผมเหลือแค่ 4319 แสดงว่าหายไปประมาณ 4% จากเดิมมี 4538 นะครับ Price นะครับก็คือราคาตอนนี้ราคา UNI นะครับจาก 32 มันตกเหลือ 26 นะครับนะแต่ตอนนี้ ถ้ามาดูว่าผมเหลือ UNI เท่าไหร่เหลือ USDT เท่าไหร่ก็คือผมมี UNI อยู่ 82 จากเดิมมีแค่ 70 แถมUSDT มี 2159 นะครับนะถ้าไปเฉลี่ยดูก็จะเห็นได้ว่าผมขึ้นมาทั้ง USDT แล้วก็ขึ้นมาทั้ง UNI แต่ช่วงที่ราคามันตกนะครับมันก็เลยไปช้อนอยู่นะครับแต่ถ้ามาเอามาคูณดูแล้วเนี่ยยังไง UNI ก็ถ้ากลับไปราคา 32 ได้เนี่ยได้เปรียบแน่นอนนะครับ ต่อมาถ้าจะดูชัดๆก็คือตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมจับคู่ซูชิคู่กับ BUSD นะครับสตาร์ทวันที่ 25 นะครับ ก็ วันนั้นนะครับผมใช้เงินต้น 3719 ดอลลาร์นะครับไปซื้อซูชิตอนซูชิราคา 11 ดอลลาร์ต่อ 1 ซูชินะครับ แล้วก็ ซูชิที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยนะครับ167 ซูชิแล้วก็ BUSD ได้มา 1855 นะครับ BUSD ก็เป็น stable coin คล้ายๆกับ USDT นะครับเผื่อใครงง แล้วก็ summary ตอนนี้ผมมี 3970 จากเดิมมี 3719 นะครับก็ขึ้นมาประมาณ 200 กว่าดอลลาร์นะครับหมายความว่าบวกมาประมาณ 6% นะครับ Price ตอนนี้นะครับเหรียญซูชิเนี่ยจากเดิม 11 ตอนนี้ราคา 10.7 นะครับ แต่สิ่งที่มัน Amazing คือผมได้ซูชิมา 183 จากเดิมมีแค่ 167 และ USD มี 1855 ตอนนี้ผมมี 1985 นะครับ อันนี้นะครับจะได้เห็นภาพชัดว่าถ้าราคามันลงไปลึกๆ แล้วมันเหวี่ยงกลับมาใกล้ๆกับที่เดิมเนี่ยตอนมันลงเนี่ยเราไปเก็บเหรียญได้เพิ่มขึ้น แต่พอราคากลับเข้ามาใกล้กับราคาจุดเดิมเนี่ยยังไม่กลับไปจุดเดิมเลยครับ ราคาตอนนั้น 11 ตอนนี้ 10 อยู่เลยห่างกันอีกตั้ง 1 ดอลลาร์นะครับ แต่ทำไมเรามีกำไรเพิ่มขึ้นล่ะนะครับ rebalance เนี่ย มันเป็นอย่างนี้ฮะนะฮะทำให้เราได้เหรียญเพิ่มขึ้นและ ไม่ต้องสนราคาว่าจะกลับไปที่เดิมหรือเปล่า ก็สามารถสร้าง profit ได้นะครับ อันนี้คือเหตุผลที่ผมต้องมาใช้ rebalance นะครับ ทีนี้อาจจะมีคำถามนะครับ คนก็ทักมาถามหรือว่าถามในคอมเมนต์นะครับ ก็ถ้าใครจะถามว่าบอทมันทำงานยังไง วิธีการใช้งานเป็นยังไงนะครับ ให้สอบถามผมก็ได้ช่องทางนี้นะครับ เผื่อไม่อยากโทรนะครับ ถ้าโทรก็ 0934973029 นะครับ แต่ถ้าจะแชทก็นี่ Facebook ผมนะครับ ก็ให้ inbox เข้ามาถามก็ได้นะครับ ว่าการทำงานของบอทมันมีหลักการยังไงนะครับ หรือว่าการ rebalance นะครับ อาจจะงงๆตรงไหนก็เข้ามาสอบถามผมก็ได้นะครับ โอเค น่าจะพอเห็นภาพแล้วว่าในตลาดขาลงผมไม่มีความเครียดเลย รู้สึก happy นะครับ happy ตรงที่ว่าผมได้เก็บเหรียญเพิ่มขึ้นนะครับ วันไหนที่ตลาดกลับขึ้นไป ผมก็เอาตัวราคาตรงนั้นเนี่ยไปขายออก แน่นอนว่าถ้ากลับไปราคาเดิมตอนนั้นผมเข้าได้ มันก็จะกำไร พอสมควรนะครับ แล้วก็ ต่อให้ตลาดเป็นอย่างนี้ต่อนะครับ อยู่ 30,000 40,000 30,000 40,000 เนี่ย มันก็เหมือนกับผมลงไปเก็บราคา 30,000 มาขาย 40,000 หลายๆรอบนะครับ มันก็ทำให้เกิดกำไรได้โดยที่ไม่ต้องให้กลับไปราคาเดิม อย่างที่ผมยกตัวอย่างเหรียญซูชิกับเหรียญต่างๆให้ดูเมื่อกี้นะครับ นะคลิปนี้น่าจะพอเห็นภาพบ้างนะ แล้วก็เป็นการอัปเดตให้ฟังว่า ตอนนี้นะครับตลาดขาลงนะครับ rebalance ไม่ได้นอนเครียดเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ไม่เหมือนกับตอนที่ ถือครองเหรียญแล้วนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ สวัสดีครับ